สวัสดีครับ บรรยากาศดูรถครับ รถมางาน งานอบต.งานกีฬาอบต. ของตำบลลาโลนะครับ ดูรถ โอ้ย เยอะมากเลยครับ เยอะ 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 งานอบต. ข้างสถานีรถไฟ แต่ผมจะไปเดินหามะละกอดูว่ามะละกอมีหรือเปล่า มะละกอมีลูกหรือเปล่า หาลูกมะละกอ ลูกสุก เดี๋ยวไปดูกันครับ เห็นต้นมะละกอยังครับ เรามาใกล้มาถึงต้นมะละกอแล้วครับ ดูซิว่ามีลูกสุกหรือเปล่า โอ้ย ดูทางเข้าครับ ทางเข้า โอ้โห รกมาก โอ้ย ลูกมะละกอ ลูก ว้า ไม่มีลูกเลย มีแต่มีลูกอ่อนนะครับ แต่ลูกนี้น่าจะบ่มได้แล้ว เอาลูกนี้ดีกว่าแล้วครับ เอาลูกนี้ นี่ เราจะพาไปตัดท้ายมันนะครับ ไปบ่ม 2-3 วันมันก็สุกครับ ลูกยาวก็มีครับ ลูกยาว แต่ยังไม่แก่เลย ยังเอาไม่ได้เลย เดี๋ยวค่อยมาเอาอีก 2-3 วันค่อยมาเอา โอเคครับ เราจะไปตัดไอ้ท้ายก้นมะละกอนี้เพื่อบ่ม 2-3 วันครับ ไปกันครับ เราได้มะละกอลูกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปตัดก้นมัน เพื่อตั้งไว้ 2-3 วัน มันจะสุกครับ มา เราใกล้มาถึงแล้วครับ มาตั้งที่โต๊ะก่อนเลย ก็จะตัดก้นมัน นี่ ตัดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมันจะสุกเร็ว 2-3 วัน อีก 2-3 วัน มาดูกันนะครับ เก็บไว้ก่อน โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ สวัสดีครับ